ไอ้เหี้ยมันพิมพ์มาดิ ไอ้ไททันรุ่น9ไททันรุ่น9
ตูดเนี่ยมันฟิตมากพี่ผมว่าเป็นผู้หญิงว่ะ
ก็ แอนนี่เนาะ
แอนนี่แน่นอน 100%
ตูดฟิตเห็นตูดแล้วน่าตบนะ
โอ้
น่าจะเป็นโคนี่ว่ะ
โคนี่เหรอทำไมถึงคิดว่าเป็นโค
นี่อ๋อ
ดู
นี่ครับ
ดูจากโครงหน้ามันดูเหลี่ยมๆมัน
เหมือนไม่มีผมเลยอะ
อิลาโยชิคังเง
เอ้า มึงว่าเอเลนแล้วเหรอไอ้สองนี้
คำเตือนเนื้อหานี้มีการ spoil Attack on Titan หลายตอนนะครับ ใครที่ยังไม่เคยดูก็ระวังไว้ด้วย นี่เป็นเพียงตัวอย่างแค่บางข้อเท่านั้นนะครับ ยังมีข้อดีๆอีกเพียบ มันเป็นศึกระหว่างคนดูกับพวกเราใช่ไหมบิว
อืมใช่เป็นศึกที่รู้ว่าเรายังไงก็ชนะ <laughs> เป็นศึกที่แบบ
เฮ้ย มึงรู้ได้ไง
กูเห็นอนาคตไงกูแบบ
เบอร์โท
ไททัน
แดก
สเบอร์โทสแน่นอน
จู่โจมอ่ะ
<laughs> แดกไททันจู่โจมเข้าไป
ผมว่าเบอร์โทส
เบอร์
อืม
มันจะมีช่วงหนึ่งที่เบอร์โทสอ่ะมัน
เย็นนักวิเคราะห์
เออ
อยู่ตรงท้ายทอยใช่ป่ะแล้วมันโผล่มาตรงท้ายทอยอ่ะแล้วมันน่าจะมีเสื้อเชิ้ต
อ่า
อ๋อ
อย่างเงี้ยแหละผมจำได้
อ๋อเบ
อ่า
โทสเหรอเซต้าว่าไงเซต้า
แอบแอบคิดว่าเป็นเอเลนอยู่แต่ไม่น่าใช่
อืม
แล้วรู้ไหมเกณฑ์ในการตอบของเราคืออะไร
คือ
คือถ้าแบบว่านักวิเคราะห์วิเคราะห์แล้วอ่ะแล้วให้คนดูอ่ะเลือกมาว่าจะตอบว่าอะไรอีมิงพ่อมึงอะอีมิงเหี้ยอะไร
ไอสัตว์
ไอ้เหี้ยมันพิมพ์มาดิ ไอ้ไททันรุ่น9ไททันรุ่น9
ไททันทั้งเก้าเหรอไอ้เหี้ย
9ไม่ได้ด้วย
ไททันนั่งวีลแชร์ ไททันใช้ตัวช่วยเหรอวะ
นี่เดี๋ยวผมอ่ะจะพิมพ์คอมเมนต์เว้ยถ้าพิมพ์คอมเมนต์ไหนอ่ะคอมเมนต์ที่อยู่ข้างบนผมอ่ะอันนั้นจะถือว่าเป็นคำตอบเว้ย
อืมใช่
มาเพื่อความแฟร์นะนักวิเคราะห์ว่าอะไรเซต้า
ผมว่าเอเลน
2E ว่าอะไร
เอเลน
เบอร์โทส
มาเดี๋ยวผมจะพิมพ์นะเดี๋ยวผมจะ
อืม
enter นะทุกคนพิมพ์มาว่าตัวอะไรเดี๋ยวผมจะ enter enter ปุ๊บก็คือเอาเลือกเม้นต์บนของผม
อืม
1 2 3 4 5 6 7 8ไม่เน็ตพวกนี่
ครับ
9 10 อามิน
โอ้โหอามิน
ใครตอบอามินวะ โอเค
อามิน
อามินนะคนดูเรียกตอบอามินนะอันนี้กูไม่ได้โกงนะกูไม่ได้โกงนะ
อืม คนดูตอบอามินดูที่ว่ามึงจะเป็นแฟนพันธุ์แท้หรือเปล่าไอคนตอบถูกนี่แบบคุย
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ
อืม
ฟาโก้
โอ้ยอย่าละ
โอ้
โอ้
นักวิเคราะห์มึงกากหมามาก
ต้องวิเคราะห์
เฮ้ยมันมีจริงด้วย
ก็มันมีจริงไงเนี่ยฟาโก้
บอกโก
มันมีจริง
เนี่ย ฟาโก้เหี้ย
เอ๊ะนักวิเคราะห์แม่ง
นักวิเคราะห์
เฮ้ยมันมีจริงนะเว้ยฉากที่มันแบบ
ครั้งแรกกูได้1 คะแนนนี่
โอ้โหไม่ต้องทำอะไรเลย
เฮ้ยเดี๋ยวคอมเมนต์ตัวยังคอมเมนต์อย่าให้คอควายเยอะ
ชิล
<laughs>
คุย มันด่าพวกกูอ่ะ
มึงด่ากูทำไมว่ากูสุจริตเกม
สุจริตสุดแล้วพวก
โอเค
มึงแค่เต้นบนมือกูแค่นั้นเอง
ข้อแรกพวกเราได้1 คะแนนนำไปก่อนละ
โอ้แน่นอนทำนาบนหลังคนไอ้เหี้ย เอาตัวที่มันแบบมีบทเยอะๆดีกว่าเด็กจะได้ตอบได้
เอาตัวนี้แล้วกัน ตัวนักวิเคราะห์นี่คือตัวอะไรครับ
เอาดิเนี่ยไอ้ใครเม้นว่าโคตรง่ายหน่อยมึงลองดิ
ไอ้พวกไอ้ฝนตกเมื่อกี้มึงเม้นมาดิมันคือตัวอะไร
มีฉากนี้ด้วยเหรอวะ
ม
ม
น่าจะซีซั่นีล่าสุดป่ะ
ี ง่ายจัดง่าย
ซีซั่น
ง่ายจัดง่ายจัด
จัดนะ โชโฉพ่อมึงดิ
เพื่อนรีวายว่ะ
ดูไงดู
ฮะ
ยังไงดูภาพลายเส้นยังไงก็ต้องซีซั่นเกือบล่าสุดอ่ะ
วิเคราะห์
อืม
เป็นการวิเคราะห์จากลายเส้น
ผมว่าซีซั่นหนึ่ง
ไอ้นี่เรียกว่าขัดแย้งกันแล้ว
อ่า ใช่ไม่
ไม่รู้ว่าขัด
เพราะ
ขัดแย้ง
แย้งกันแล้ว
ว่า เพราะว่าซีซั่นหนึ่งอ่ะมันมีฉากหนึ่งที่มันมีเรือเว้ยแล้วมันขนเรือผ่านแม่น้ำของข้ามกำแพง
อ๋อ แล้วเห็นน้ำใช่ไหม
ใช่ผมว่าไอ้นั่นแหละ
อ๋อ
อ๋อ
น่าจะเป็นซากศพที่แบบไททันกินแล้วคนตกน้ำอะไรอย่างนี้
ถ้า เอางี้ดีกว่าตัวละครที่เรามาทายมันจะมีชื่อทุกตัว
มีชื่อทุกตัวบอกเลยมีชื่อทุกตัวจะไม่ใช่แบบตัวประกอบที่ไม่มีชื่อแล้วตายไปเฉยๆไม่ใช่ไม่ใช่
ต้องวิเคราะห์เอางี้ดีกว่าอ่ะเซต้าว่าไงเซต้าที่บอกว่าน่าจะเป็นซีซั่นหลังๆว่าไง
อืม
ผมว่าตัวประกอบเว้ยที่ต้นเขาแค่ปั่นเว้ย
ไม่มันมีชื่อจริงๆอันนี้มันเกมมัน
ตัวประกอบ มีชื่อมีชื่อ
เฮ้ย
มีชื่อ
บอกเลยว่าอ่ะให้อีกนิดนึงตัวสำคัญเลย
ตัวแบบคีย์เลยอ่ะ
อืม keyword เลยอ่ะ
เป็นไงมึงพูดขนาดนี้กูพูดขนาดนี้แล้ว
เออ โจทาโร่คุย
คำสองยีมึงเชื่อกูไหมถ้าเกิดคุณต้นปั่นอ่ะกูว่าคำตอบคือคนนี้ <laughs> กูว่าเอเลน
เฮ้ยปั่นยอมโดนด่าเลยเนี่ย
เออจริงๆ
ยอมเอาผมเดาเลยว่าเอเลนแน่ๆ
เอเลนแน่ๆ
มันมี
เอเลน
อ่ะ
ซีนตกอยู่ซีนตกน้ำอยู่
เป็น เอเลนฉากตกน้ำนะ
อืม
ส่วนสองอีว่าตัวอะไร
ไอ้เหี้ยมีความเป็นไปได้ว่ะ
เอาแล้ว <laughs> ก็เรียกว่าเห็นคล้อย
เอาแล้ว เอ
เอเลนพี่เอเลนพี่
ตามกัน เอเลนเหมือน
เอเลน
ตอบ
กันนะ
ใช่
มึงตามเลยเหรอ
อืม
มึงไม่กระจายความเสี่ยงเหรอ
เอางี้ดีกว่าคนดูตอบว่าอะไรอ่ะฟังอย่างนักวิเคราะห์แล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยกู enter ตรงนี้แม่งจันเจ้าเลยไอ้เหี้ยเยอะ
ชอบ
ไอ้กูปิดตาให้ปิดตา
ได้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 เดี๋ยวกูเปิดตาม
พวกเม้นมาเม้นคำตอบมา หนึ่ง สอง
เอาเลย
สาม โอเคจันเจ้า
เนี่ยสามสามมึงอยู่นี่สามอยู่นี่
ไหนหนึ่งสองสามเอเลนคืออะไรครับเอเลนคืออะไรครับพ่อ
เคเลนคืออะไรครับ
หนึ่งสองสามเอเลนคืออะไรครับก็เฮียแล้วใครบะ
ไม่ถ้าได้แบบ
ก็ถือว่าเป็นเอเลนแล้วกัน
ใช่ก็ถือว่ายึดตามแบบ
นักวิเคราะห์เลย
ยึดตามนักวิเคราะห์
อย่างก็มีรีไวมีเอเลนพิธา <laughs> แจนก็หลากหลายกันคำตอบที่ได้จากคนดูคือเอเลนนะ
มีพีทา อืม
และคำตอบนี้ก็จะทำให้คะแนนใครสักคนหนึ่งเพิ่มขึ้นแน่นอน
โอ้ยมันแน่นอนอยู่แล้ว
มาซึ่งคำตอบนี้ก็คือ เฉลยก็คือ เฟย์ครับ
เว้ย
อะไรวะน่ะ
เฟไงเฟ
รู้ไหมว่าเป็นใครอ่ะ
ก็เป็นสรุปคือภาคล่าสุดใช่ไหม
มันคือภาคหลังๆมันคือภาคที่กิชามันนึกย้อนตอนที่โดนถีบลงเหวอะแล้วก็บอกว่าน้องสาวนายโดนหมาฆ่าไปแดก
เหวเลยเหรอวะ
อ๋อ ไอ้แม่งก็หลังๆแล้วนี่หว่า
ใช่ ก็ต้องวิเคราะห์กันเองครับ
จริงๆจะมาใบ้แบบว่าเอ้ยมันสตูดิโอแมปป้าแล้วนะไม่ใช่ของวิทย์อย่างเงี้ย
ไม่ก็ตอนแรกเห็นลายเส้นก็ยังไงก็แบบ
นี่ไงว่ะ
เนี่ย
เองภาพ
กูสายเห็นปอกแขนแล้วนะ
ไม่ตอนแรกไม่เห็นเลยอย่ามั่วกูสายเห็นหมานิดนึงนะ
นี่เห็นจมูกหมาอยู่
เนี่ยแต่ประเด็นคือไม่เห็น
เนี่ยเห็นไหมเห็นจมูก เห็นจมูกหมาแล้วเห็นหูหมาเนี่ยจมูกหมา
โคตรเหี้ยเลย แต่มีคนตอบถูกอยู่
หรือว่าคนดูนี่ใช้ได้เลยบางคนนะ
บางคน
งั้นแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่แล้วพวกเราได้คะแนนอยู่ดี ไอ้พวกมึงมันกากหมาจังวะเฮ้ย
โห
ซูมไม่ดู
กลัวยังไงก็ไอ้นี่ว่ะ
อะไร
My Hero Academia พระเอกอะ
ไม่ได้เกี่ยวเหี้ยอะไรกันเลย
ไม่แต่ลายเส้นยังไงก็แมปป้าอีกแล้วอะ
แมปป้าใช่ไหม
ชีวิต
ไอ้ทุกคนดูมีขุนพันพ่อ
มันว่ะ
ยังมีพิมพ์เอเลนกันเยอะแล้วก็พี่ตูน
มึงนึกคนอื่นไม่ออกแล้วใช่ไหม มึงนึกคนอื่นไม่ออกกัน
เลงโกคูไอ้สัตว์ งงคุณพ่อมึงเลือดอาบหน้าขนาดนี้กูไม่เคยเห็นเลย
กูคูแบ็กอีกแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
เท่าไป
ป้ายังไหนวะ
น่าจะเป็นโคนี่ว่ะ
โคนี่เหรอทำไมถึงคิดว่าเป็นโคนี่ครับ
ดูจากโครงหน้ามันดูเหลี่ยม
โครงหน้าเหลี่ยม
มีมิติ
มันซึ่งตรงกับโคนี่ในเชิงความคิดของเรานะ มีเหตุผลอื่นอีกเปล่า
ไม่มี
โอเคงั้นเซต้าว่าไงโคนี่เหมือนเขาไหม
กูตอบแอนนี่
เอาจริงก็อยากตอบว่าโคนี่นะเพราะว่าแบบทรงมันดูเหมือนไม่มีผมเลย
ทรงอ๋อถ้าเป็นตัวอื่นอาจจะมีผมแซมออกมา
เป็นเลนมันจะต้องแบบมีแบบผมมานิดนึงละ
อ๋อ
ตอนแรกมองก็แอบคิดว่าเป็นเอเลนอีกแล้วบอกว่าต้องยอมรับว่าเวลาแบบหน้าตัวละครทำหน้าของปวดขี้อ่ะเอเลนมันจะเด่นมาก
แล้วอันนี้มันดูมาคล้ายไหม
ไม่คล้าย
ไม่คล้ายเท่าไหร่นะ
ดูผมไม่ค่อยเยอะ ฉะนั้นขอคิดเหมือน 2E หน้าเป็นคอนนี่แหละ
คอนนี่
สปริงเกอร์นะ
งั้นคนดูมึงจะได้ตอบอะไรมา เอาเลขอะไรดีครับคุณบิว
ผมเอาเลข
ไม่เยอะนะขอไม่เยอะ
ขอไม่เยอะนะ6แล้วกัน
เลข6นะครับ1 2 3
โอ้โหคนไหล
ไหนเดี๋ยวฟังลาบอดีกว่าแบบ
ไม่
เม้นกูไปไหนเม้นกูไปไหน
เม้นมึงเดี๋ยวนี่
5สุรคร6เอเลน
เอเลน
เขาตอบเอเลนกันว่ะ
มันสวนกับนักวิเคราะห์เลยเนาะ
ใช่เพราะว่านักวิเคราะห์บอกว่าเนี่ยคอนนี่เพราะว่าเอเลนต้องมีผมแซม
โคนี่สปริงเกอร์
แล้วก็
มันเหมือนมั้ง
ครับแล้วก็รูปหน้ามันคล้ายโคนี่ไงแต่คำตอบของคนดูก็ไปทางเอเลนนะฮะ เฉลยด้วยเฉลยได้ว่าเฉลยก็คือ
ไหน
ก็คือ เอเลนเยเกอร์
พวกมึงแกล้งตัวเองเว้ย
โอ้โห
โคนี่ว่ะมึงดูโคนี่ดิ
ถึงนักวิเคราะห์จะผิดนะครับ แต่คนดูได้คะแนนไปว่ะ โอ้โห คะแนนแรกของพวกกิ๊กก๊อกนะฮะ1 คะแนนพิมพ์มา
เฮ้ยดูดิไอ้โคนี่ผมเต็มหัวเลย
แต่แบบ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ชัดเจนชัดเจน
ไม่ใช่พิตตี้เคียวหรอกครับผมยิ้มสวย
ชัดเจน
วิธีเขียวอะไร
กูจำซีนได้เลย
อ่า
เป็นซีนในโรงอาหาร
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อต้อง
ไอ้เหี้ย
ขอชื่อ
อดีตอดีต
เอ้ย
ชื่ออะไรวะกูพูดเลยวะ
ชื่ออะไรนะ
ผู้พันซาดิส
เดี๋ยวมึงมั่วหน่อยกู
เถียงกันเองแล้วเถียงกันเองเลยมีคนเถียงกันเอง
อันนี้คือหัวกะทิในห้องแล้วมันทะเลาะกันได้คำตอบไม่เหมือนกัน
ซาดิสพี่ตอนที่ตาชามันแอบกินอาหารเลย
คีซาดิสใช่ไหมคุณ2E
ใช่แล้วครับ
อ๋อเขาวิเคราะห์คุณ2E วิเคราะห์ว่าเป็นคีซาดิสส่วนเซต้าว่าไง
คือผมยอมรับว่าผมจำตัวละครได้แต่ผมไม่รู้ชื่อมันวะ
ใช่ชื่อคีซาดิสเหมือนกับ 2E เปล่า
ที่ผมกำลังชั่งใจอยู่ไงว่าใช่ไหมวะเพราะว่ามันไม่คุ้นเลยเว้ย
โอ้ไม่คุ้นแต่อีกคนนึงบอกว่าใช่แน่ๆดูเรื่องเดียวมันเนี่ย
เชื่อใจกันหรือเปล่าแค่นั้นแหละเชื่อใจกันหรือเปล่า
กูจำได้ว่ามันจะมีคนหนึ่งชื่อฮันเว้ยแต่กูไม่รู้คนนี้ชื่อฮัน
อันนั้น
ฮันเนสอะไรอย่าง
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เริ่มมากันแล้ว
ไม่ใช่อันนี้มันอีกคนนึงไอคนที่เฝ้ากำแพงอยู่บนนั้น
อ๋อ
เย้เย้เดี๋ยวเขาเรียกแบ่งปันความรู้กันว่ะ
แฟนพันธุ์แท้ว่ะ
งั้นตอบซาดิสตอบเหมือนซองอี
ตอบสองทั้งสองคนตอบคีซาดิสมาดูคนดูดิว่าตอบอะไร1 2 3 4ผู้พันเกม
วันเกมสิ
เอาตัวละครที่คนชอบเยอะๆบ้างดีกว่า
คนชอบเยอะๆเหรอ
ใช่แบบว่าตัวตึงเลยอะ
ตัวตึงโอ้
วัยรุ่น taste ดี ทุกคนดูพร้อมกันนะ1 2 3
We gotta learn to get back, get back. But is it worth the fight? You know you're ready to kill her.